แม่สาย kids เฝ้าเดี่ยว สวัสดีครับ
วันนี้เราเฝ้าเดี่ยวกันใน1ซามูเอลบทที่ 21 และ 22 ดาวิดที่เมืองโนบ ดาวิดได้หนีจากซาอูลไปที่เมืองโนบ ปุโรหิตของที่เมืองนั้นก็คือ อาหิเมเลก เขาเห็นดาวิดก็รู้สึกกลัวตกใจ แต่ดาวิดบอกว่าเขามาทำราชการลับให้ซาอูล และเขาขอขนมปัง แล้วเขาก็ ไม่มีขนมปังอื่นเลยจึงขนมปังที่ถวายบูชานั้นให้กับดาวิดไป และดาวิดก็ยังขออาวุธจากอาหิเมเลกด้วย แล้วอาหิเมเลกก็เลยมอบดาบของกอลิอัท ที่ดาวิดฆ่านั้นให้กับดาวิดไป และในขณะที่ ดาวิดมาหาอาหิเมเลกนั้น โดเอกเขาซึ่งเป็นคนเลี้ยงสัตว์ของซาอูลน่ะเขาก็ได้ยินสิ่งที่เขาได้คุยกัน ดาวิดหนีต่อไป ไปยัง เมืองกัตของฟิลิสเตียไปหากษัตริย์อาคิส ก็บอกว่าเนี่ยโอ้คนนี้ไม่ใช่เหรอที่เป็นดาวิดที่เขาชมเชยว่าเขาฆ่าคนเป็นหมื่นๆเลยโอ้ดาวิดก็ คิดว่าเขาคนอื่นจำได้หมดแล้วเขาก็เลยแกล้งทำเป็นบ้า ปล่อยให้น้ำลายไหลเลาะหนวดเคราของเขา โอ้อาคิดโมโหมากก็เลยบอกให้เอาคนบ้าออกไปเขาไม่ต้องการจากนั้นดาวิดก็หนีไปอยู่ที่ถ้ำที่อดุลลัมมีคนมาหาแล้วก็มาติดตามดาวิดพวกเขาเป็นคนที่เจอกับความยากลำบากจากการอยู่ในประเทศนั้นเขาก็เลยตามดาวิด แล้วทีนี้พอซาอูลรู้ข่าวเกี่ยวกับปุโรหิตที่เมืองโนบที่ช่วยเหลือ ดาวิดเนี่ยเขาก็เลยให้คนไปประหารชีวิตเลย ดาวิดเสียใจมากที่เขาเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้ อาหิเมเลกที่เมืองโนบถูกฆ่าตาย ก่อนหน้านี้เนี่ยดาวิดเองก็รับราชการอยู่ในวังของซาอูลอย่างมีทุกสิ่งทุกอย่างมีเกียรติมีเงินมีทอง มีเพื่อนมากมายแต่ว่าดาวิดเองต้องหลบหนีซ่อนอย่างคนนอกกฎหมายเพราะความอิจฉาของกษัตริย์ดาวิดที่ไล่ตามเขาไปอยู่ในถ้ำในป่าไม่มีเงินหรือสิ่งใดเลย และซาอูลก็ยังตามฆ่าอีก ช่วงเวลานี้เองดาวิดที่เรียนรู้ว่าเขาจะต้องพึ่งพาและวางใจในพระเจ้าในช่วงเวลานี้เขาเขียนบทเพลงสดุดีไว้หลายบทเพลงเลย น้องคะในขณะที่เรามีปัญหาให้เรารู้เสมอว่าพระเจ้าเป็นที่พึ่งของเราในทุกโมงยามอย่าลืมนะคะพระเจ้าของเราอยู่ใกล้เราและพร้อมที่จะช่วยเรา ให้เราที่จะเรียนรู้ว่าพระองค์ช่วยเราได้ในยามที่เราเดือดร้อนขอเพียงเราเข้ามาหาพระองค์และวางใจในพระองค์และที่สำคัญจากแบบอย่างของซาอูลที่เราไม่ควรทำตามเพราะเป็นการโกรธแค้นการทำร้ายนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะคะ ให้เรามาอธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ให้เราเห็นถึงสภาพของดาวิดในเวลานี้ที่เขาเองหนีต้องหนีจากการที่กษัตริย์ซาอูลอิจฉาและตามฆ่า เขาเองลำบากใจเขาเองเหนื่อยเขาเองหนักมากกับปัญหาที่พบที่เจอ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเรียนรู้คือว่าในทุกสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่านี้เขามีพระเจ้าเป็นที่พึ่งเขาเขียนบทเพลงสดุดีในช่วงของการหนีนี้เพราะว่ายืนยันแล้วว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ด้วยกับเขาเสมอวันนี้ขออธิษฐานเผื่อครอบครัวของคุณชัยพิทิพย์มีน้องแทนน้องวาวาข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาทรงดูแลรักษาคุณชัยเองช่วงนี้สุขภาพร่างกายของเขาไม่ค่อยแข็งแรงขอพระเจ้าเยียวยาความเจ็บป่วยของเขาขอพระเจ้าทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐในชีวิตของท่านด้วยพิทิพย์เองที่ต้องทำงานขอพระเจ้าทรงประทานกำลังที่มาจากพระองค์น้องแทนและน้องวาวา ที่กำลังเติบโตขึ้นมาโดยเฉพาะน้องแทนที่กำลังเป็นวัยรุ่นเขาเองต้องการรู้จักกับพระองค์เป็นการส่วนตัวมีประสบการณ์ในพระองค์ขอทรงนำและขอทรงช่วยให้เขาเติบโตในพระองค์ทั้งน้องวาวาเองจะเข้าใจจะเรียนรู้เรื่องของพระองค์และรับพระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเขามากขึ้นขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับครอบครัวของคุณชายคุณทิพย์น้องแทนและน้องวาวาที่ได้รู้จักพระองค์และติดตามพระองค์และขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ร่วมกันขอสอนให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์ในทุกสถานการณ์ในชีวิตของพวกเราขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน